ครับ
แฟนเก่าก็คนนี้ เพลงใหม่น่ารัก น่ารักไหมฮะ
น่ารัก
เออ ส่วนว่างเมื่อไหร่นี่ครับสนุกไหมเออเราใจทั้งคู่เลยนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้เนาะ
ครับผม
ยังครับ
ยังมีอีกเยอะเลยทีเดียว
ครับ
ยังมีอีกครับ
ถึงสองทุ่มไหม
ไม่ถึงครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้
รีบตอบเลยครับ
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เดินมา
ฮะ
เอ๊ะกี่โมงแล้วนะจ๊ะ
กี่โมงแล้วนะเรายังมีเกมให้เล่นอยู่เลยฮะ
เออนี่ไง นี่ไง เราต้องเล่นเกมกับแฟนๆก่อนทุกคนฟังดีๆนะฮะ
ครับ
เกมเนี้ยใครชนะ จะได้ของขวัญพิเศษ
อืม
ซึ่งไม่บอกว่าคืออะไรเราไม่บอกนะครับ ทุกคนมีใบบิงโกอยู่แล้วหยิบขึ้นมาเลยครับ
ฮะ
ครับครับ
ทุกคนมีใบบิงโกอยู่แล้วหยิบขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเต๋ากับคชาจะพูดคนละหนึ่งตัวเลข
ครับ
จะพูดคนละหนึ่งตัวเลขเนาะนิมิตขึ้นมาเลย
ฮะ
นิมิตขึ้นมาเลยนะ
ได้ครับ
จะพูดคนละหนึ่งตัวเลขเลขอะไรก็ได้นะครับ
โอเคครับ
หลังจากนั้นใครที่บิงโกตะโกนว่าบิงโกอะไรฮะไม่มีเอ้าไม่มีบิงโก ไม่มีกระดาษบิงโกฮะกระดาษบิงโกอยู่ไหนเอ่ยขอขอขอเพิ่มหน่อยได้ไหม
ปากกา
ใครไม่มียกมือ ไปอยู่ไหนกันมาเราอ่าอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกระดาษบิงโก
ตกหล่นเหรอตกหล่นเหรอ
ขอกระดาษบิงโกนะฮะขอกระดาษบิงโก
ได้ครับ
โอ้มีหลายคนเลยนะฮะ
ดินสอหายไหมทีเนี้ย
ได้ได้ข่าวว่าเต๋ากระชาร้อน ถอดเสื้อไหมถอดเสื้อ
ครับ
บาย
เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วพี่
ไม่ถอด
เอ้า
ข้างในไม่มีแล้ว
ข้างในไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
อ้าว
ไม่
แล้ว
ถอดเลยงั้นถอดเลย
ถอด
ว้าย
เอาไม่เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได
ได้ไหม
้
ไม่มี
ไม่ได้
ถามเจ้าตัวถามผม ถามเจ้าตัว
ปากกาได้ไหม
โอเค ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่นิดนึงนะฮะ กระดาษบิงโกเพิ่มนะครับ กระดาษบิงโกเพิ่มนะครับ
เออ
ใครยังไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวรับพร้อม ๆ กันเนาะ กติกานะครับ กาไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามกติกาผมเชื่อว่าทุกคนเคยเล่นบิงโกอยู่แล้วนะครับ ซ้ายขวาบนขวางได้หมดเลยนะครับแต่มุมไม่นับนะ
ได้มาเล่นตามตามกระชานี่แหละ
มุมมุมไม่นับ มุมหนึ่งมุมสองมุมอันนี้มุมไม่นับนะครับ ซ้ายขวาลงนี่ได้หมดเลยนะครับอ่ะใครไม่ได้ยกมือเลย ยกมือเลย ยกมือเลย แจกเลยฮะแจกเลยฮะแจกเลยฮะ
เอาทำไมไม่ได้เยอะจัง
ไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ตอนตอนเราได้ตอนลงจากถ่ายรูปอะ
มาแล้วตอนแรกคิดว่า ตอนแรกคิดว่า เอ้ย เออจะเล่นเล่นจะได้มีเวลาเหลือหน่อยตอนนี้เวลาล่นลงมาอีกแล้ว
ครับ เวลาไม่พอ
เวลาล่นลงมาอีกแล้ว
ได้ครับ
โอเคแจกก่อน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 นะครับแจกก่อน
โอเคโอเค.